สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ อาร์ ฟอร์ด ปทุมอยู่นะคะ วันนี้นะคะอาก็ได้อยู่ที่ศูนย์ซ่อมสีตัวถังของศูนย์ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ พบกับอานะคะ ก็จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ วันนี้นะคะอามี Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาขายของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นสีส้มราคาจะปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ วันนี้นะคะชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะคะ มาด้วยชุดหน้านะคะ เหล็กของ HAMER นะคะ เป็นชุด wide body ค่ะ แล้วก็จะเป็นสเต็ปยกนะคะ คันนี้จะยกหน้า สาม หลัง สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอีกบ้างนะคะ คันนี้นะคะบอกให้เลยว่าแต่งโหดจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะทุกๆคนเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะ เริ่มจากตัวทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ได้ทำการยกให้กับลูกค้าไปนะคะ ทางด้านหน้านะคะ เราได้ทำการยก สาม นิ้วนะคะ เปลี่ยนโช้คให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ชุด wide body นะคะ คันนี้จะเป็นชุดหน้าเหล็กของ HAMER ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ ชุดกันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ สีแดงนะคะตัวนี้ค่ะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้ามาให้นะคะ เซ็นเซอร์ทางด้านหน้าทั้งหมดจะมีให้ หก จุดนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเราได้ถอดติดมาให้ลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของชุดกันชนหน้าเหล็ก HAMER นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ จะมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวทางด้านหน้านะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี Ford นะคะ จะเป็นฟอนต์หนังสือตัวใหญ่นะคะ จะเป็นทรง Raptor นะคะ คันนี้ก็จะทำสีดำด้านตัดสีแดงนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ request มานะคะ ว่าอยากได้เป็นดำแดงนะคะ อาก็จัดให้ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger สีแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ สกู๊ปคันนี้นะคะอาก็ได้ทำสีนะคะ เป็นสีแดงตัดสีดำเงา แล้วก็สีดำด้านให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ลูกค้า request มานะคะ ว่าอยากได้ตัวโลโก้ตรงนี้เป็นตัวม้ามาแต่งอาก็จัดให้นะคะ มาดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ จะเป็นชุด wide body นะคะ นี่ค่ะ โป่งทางด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ที่มีขนาด หก นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นชุดไฟหน้ามาแต่งนะคะ มาพร้อมกับ Daily Eye นะคะ ตาสีแดงนะคะ พร้อมกับชุดวงแหวนนะคะ จะเป็นวงแหวนวงกลมค่ะ จะมีครีบฉลามนะคะ ให้ทั้งหมด สาม ครีบค่ะ นี่นะคะ ชุด wide body โป่งทางด้านข้างค่ะ เดี๋ยวว่าจะพามาดูในส่วนของอ่าชุดยกนะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender ให้กับลูกค้าไปนะคะ พร้อมกับตัวลูกหมากกันโคลงนะคะ เปลี่ยนโช้คให้ไปด้วยนะคะ จะเป็นโช้คของ Profender เหมือนกันนะคะ สเต็ปยกหน้า สาม นิ้วนะคะ ยกหลัง สอง นิ้วค่ะ มาดูในส่วนของแม็กและยางกันบ้างนะคะ แม็กนะคะ คันนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะเลือกลายแม็กได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นแม็กลายไหนอามีลายให้เลือกนะคะ แม็กจะเป็นของออฟโรดนะคะ จะเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ในส่วนขนาดของยางนะคะ จะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ สองศูนย์ นะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล ที นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ที่อาติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นชุดบันไดข้างเหล็กของ Hamer นะคะ ทั้งหมดนะคะ ชุดเหล็กรอบคันของคันนี้จะเป็น Hamer ทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนที่อาได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปอีกนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ จงกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ครอบมือจับกันรอยนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ติดให้ทั้งสี่บานประตูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟิล์มกันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ บานหน้านะคะ จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รอบคันจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความหนาบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะระบุได้นะคะ ว่าอยากได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านบนกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นตัวชุดเหล็กหลังคานะคะ ทางด้านบนค่ะ ของ Hamer นะคะชุดเหล็กทั้งหมดรอบคันเป็นของ Hamer ทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะ มาดูในส่วนทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ได้ติดตั้งเป็นชุด ตัวนี้จะเป็นชุด roll bar เหล็กของ Hamer นะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของโป่ง wide body ทางด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ติดตั้งสติกเกอร์เป็นออฟโรด สี่คูณสี่ ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ในส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นชุดไฟท้าย แอล อี ดี ให้กับลูกค้าไปนะคะ ในส่วนของไฟท้ายตัวเดิมนะคะ ที่ติดมากับรถอาถอดคืนไปนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ไปอีกนะคะ ทางด้านหลังก็จะเป็นตัวนี่เลยนะคะ กับฝาท้ายนะคะคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี Ford นะคะ สีแดงตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ จะมีกล้องมองหลังนะคะ ที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ Ford นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องมองหลังค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทางด้านหลังนะคะ ตรงกันชนหลังค่ะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเซ็นเซอร์ทางด้านหลังค่ะ คันนี้นะคะอาก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดกันชนหลังให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นชุดกันชนหลังเหล็กของ HAMER ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ทางด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ ฝาท้ายของเราจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ เพราะว่าฝาท้ายของเราจะมีน้ำหนักเบามากนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยผ่อนแรงนะคะ สามารถที่จะเปิดปิดด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใช้งานสะดวกสบายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดยกทางด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นโช้คของ Profender ให้กับลูกค้าไปนะคะ แล้วก็ได้ทำการใส่เป็นก้อนยกนะคะ สองนิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดยางอะไหล่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของตัวชุดยกทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวว่าจะพาไปดูรายละเอียดในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างค่ะ ในส่วนของภายในรถนะคะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของเราหุ้มหนังนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มนะคะ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ ปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสนะคะ ที่มีขนาด แปด นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอตัวนี้จะเป็นตัว Sync สามนะคะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยค่ะ รองรับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ ในส่วนปุ่มทางด้านขวามือนะคะ จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดนะคะ หน้าปัดของเราจะเป็นปัดสีนะคะ มีขนาดอยู่ที่ สี่จุดสอง นิ้วค่ะ เรามีระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างของเรานะคะ มีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ปรับระดับนะคะ และพับเก็บด้วยไฟฟ้าค่ะ เรามีที่ปัดน้ำฝนออโต้ให้ด้วยนะคะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ กระจกมองหลังของเรานะคะ สามารถตัดแสงอัตโนมัตินะคะ เวลาที่ลูกค้าใช้รถในตอนกลางคืนนะคะ สมมติว่าจะรถข้างหลังเปิดไฟสูงเข้าตานะคะ แสงที่จะสะท้อนเข้าตาเราสีมันจะซอฟต์ลงนะคะ จะไม่แสบตาค่ะ มาดูในส่วนของเบาะนะคะของเรานะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีส้มนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak เลยค่ะ เบาะคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง หก ทิศทางนะคะ และปรับพับเอนได้ถึง สอง ทิศทางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ก็จะหรูหราประมาณนี้นะคะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak ของเรานะคะ มีทั้งตัวขับเคลื่อนสองล้อและตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เปิดฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะคะ นี่นะคะ Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงหน้าให้นะคะ นี่ค่ะ มีให้มาหนึ่งคู่นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ อะไรทุกอย่างนะคะที่มาจากโรงงานนะคะ Ford เรารับประกันให้ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ ยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ เรารับประกันให้แค่ปีเดียวค่ะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกันค่ะ ในส่วนของการรับประกันเครื่องยนต์ของเรานะคะ และระบบส่งกำลังจะอยู่ที่ สิบ ปีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลค่ะ นี่นะคะ ในส่วนทางด้านขวามือทั้งหมดนะคะ จะเป็นไฟฟ้าค่ะ ในส่วนตรงกลางจะเป็นของส่วนของตัวเครื่องนะคะ ในส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นของเหลวทั้งหมดนะคะ การเข้าศูนย์เช็คระยะของเรานะคะ ครั้งแรกเราจะเข้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ หรือว่า สิบสอง เดือน แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนเข้าก่อนได้เลยนะคะ เรามีฟรีค่าแรงช่างให้ทั้งหมดถึง ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของชุดวารันตี แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูรายละเอียดรวมๆชุดแต่งภายนอกรอบคันกันต่อนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกๆคนเห็นรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้วนะคะ สนใจกันไหมคะ ถ้าสนใจแนวการแต่งแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง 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 เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์หาอาได้นะคะ ตัวนี้นะคะฝั่งหน้าจอทางด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดพร้อมโปรโมชั่นกับอาได้เลยนะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Ford Ranger Wildtrak ของอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ